รย์ มุกเก่าแล้วจาน
จานจานเล่นสมัยไหนเนี่ยจาน จานครับจาน
ผมเกิดได้ยังพี่นี่
เอาเหรอ
จาน
มุกวินโดว์ก็คือวินโดว์วินโดว์เก้าเก้าเก้าแปดป่ะ
จาน
ผมเกิดวินโดว์เจ็ดนะพี่
หลุด
มุกวินโดว์นี่ปิดปิดปิดตัว
อะไรวะ
วินโดว์นี่ไง พิต้า วินโดว์เก้าแปด
โอ้ยไปแล้ว
แม็กแม็กอินทอสหลังเต่าเงี้ยทันปะ
แม็กอินทอสวิลลี่เหรอ
เออวิลลี่มี
อ้าวไม่ใช่ลูกอมเหรอฮะ
โอ้ย
เมนทอสแล้ว
จาน งูประจาน
สมองผมกำลังประมวลผล
ไม่คือคืออย่างนี้ไอ้นี่มันพูดไว้แต่ว่าประมวลผลช้าไปหน่อย ส่วนคนที่พูดช้าไอ้เหี้ยคิดไม่ทัน
แรมน้อยเติมแรม เอาปล่อยกูลงสักทีสิ
หัวแตก
อยู่ดีๆมันจะแตกมันก็แตกเนาะ
หัวในเวลายิงสติกกี้อัดมันมันแตกง่ายจังวะ
damage อ่ะ
damage มัน
ยิงแล้วต่อ
ยิงหัวเลยพี่เอาหัวให้แตกหมดเลย
หัวสองข้างใช่ไหม หัวมึงสองข้าง อุ้ยไอ้โดนดราก้อนบอล
นอนแป๊บ
ไอ้ฟิลขึ้นไปจับหัวมันอยู่นิ่งๆได้ เดี๋ยวเราขาด
กระโดดสแปมขี่เมาส์มันดิ
มีแต่จอย
เด็ดจอยได้ปะ พาดพาด
ยิงเลยแม่งหมดเลยหาย
นี่ไงขี่แล้วเนี่ย
ลง รอวางระเบิด
ปากโอปากโอ
ปกติคนนะทุบหน้าสั่นเลย
เอ้าเฮียลืมชักปืนไม่ทันปักเลย
ขาดเงี้ย
เออแต่แต่ไว้ที่เถอะ
เอาหัวแตกไปนี้ได้เดี๋ยวรอบหน้าก็จะตีหางได้ จะได้ไม่ต้องไปตีหัวแล้ว
รุมยิงขนาดนี้ยังไม่แตกเลยวะเนี่ย
ต้องถามว่าระดมยิงกันขนาดนี้เนี่ย
โอเคหัวแตกหมดแล้วพี่
ยิง
ครับ
เปลี่ยนจากมังกร
ยิงโดนหรือเปล่า
ครับ
เปลี่ยนจากมังกรเป็นแย้แล้วพี่
โอ้ย
มันเลิกเป็นมังกรแล้วครับกลายเป็นกิ้งก่าแล้วพี่
ยิงโดนหรือยิงเลยสัตว์เอาดี
ยิงแล้ว
เมื่อกี้ ยิงโดนหรือเปล่า
คือยิงกันมาตั้งนานเนี่ยเห็นกระสุนลอยเต็มฟ้าเลยไม่โดน
ๆเฮ้ยเฮ้ย
หินหาย
เฮ้ยเก่งจริงไหมอ่ะที่อื่นดิหู เฮ้ยใครวะ
ขึ้นมาอย่างชิว
ยิงอะไรต่อครับเนี่ย
ๆนี้ก็เหลือตัดหาง
กลับบ้านไปเอาไปเอามีดเลยไหม กลับบ้านไปเอาดาบ
เดี๋ยวเราไปเฟสสามก่อนก็ได้ครับ
เอามีดด้วย มีด
แปดสามตัดพันเหรอวะ
น่าจะตีได้ที่ถ้าลุมยิงแบบยิงแบบตอนนี้นะครับแล้วก็เหลือปืนไว้คนนึงอะพี่ว่ายิงสตันนะถ้ามันล้ม
อืม
ใครกินเลยใครกินมีบิวสติกกี้
โอเคครับ
ผมก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากิ้งไป
ถ้ามีบิวตี้กี้ก็
ไม่มีหลับ
ฝากเลยครับพี่ยิงเอายิงเลยพี่ โอ้เอา
ผม เหียบอยไป บอยผมเป็นพี่เบิร์ดเลยแต่
อะไรวะ
ยังเรียกแกว่าพี่ ยังเรียกแกว่าพี่อีกครับ
แป้งแป้งแป้ง
มันคือแป้ง
มันคือแป้งไม่ใช่เฮโรอีน
เออแต่
หน้ากากมันก็ตัดต่อ
เอากดผิด
เอ้า
กดกระสุนผิด
ยังเหลือหลับยังเหลือหลับพี่ไม่เป็นไร
เหี้ยกูกดผิดด้วย
ลงไปเฟสสามได้แล้ว ปืนผมก็จะหมดแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่จะลงมาข้างล่างยัดเก้
ยิงขาไหม
เออ
เดี๋ยวผมรอครับยิงเลยพี่
ถ้าอยาก ถ้าอยากยิงข้างล่างก็ยิงปีกเลยปืนยิงปีกแรง
เนี่ยเนี่ย หินหินหินไกลตา
ยิงหัวก็ได้
ซ้ายซ้ายตอนนี้
แต่หัวมันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ
อืมยิงปีกง่ายกว่า
พี่พี่ยิงปีกเลยก็ได้เพราะว่ามันหัวมันหันมาทางผมนี่พี่เดี๋ยวผมจะยิงหัว นอนแล้วนอนก่อนให้มันออกท่าก่อน
ใครมายิงวะ
เนี่ยโอ้โหกระสุนกระสุนลอยเต็มฟ้าเลย
เต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย
anti-air ยิงกันสนั่นเลย
แตกแล้วเนี่ย
กระสุนผมเหลือสามนัด
โอ้สงสารฟาฟี่เลยเนี่ย
โอ้สงสารตัวเองเลย
สงสารตัวเองเถอะกระสุนไม่มีจะใช้แล้วเนี่ย ปลูกแล้วปลูก
เฮ้ยผม
เมื่อกี้ยังเหมาอยู่เลย
อีก เออเมื่อกี้นี่โอ้โหคนละตัวสองตัว
แรกไม่แตกได้ไหมล่ะ ใช่ปะ
เฮ้ยเอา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  แม่งไอ้มัวแต่ครับ
ลำบากนะครับอย่างนี้ กระสุนหมด
ลงไปได้แล้วมั้ง
เออไม่ค้าให้กูวะ
จานหน่อยจานหน่อย ต้องละไปละ ภาพดู พื้นเลยเหรอ
พี่เปายังอยู่วะเงียบเลย
เออไปที
มาแล้ว
เรียบร้อย เวลาห้าที
ยังอยู่ครับพี่เก้กำลังตั้งใจอยู่ไม่อยากตาย
อ๋อ ผมนึกว่าพี่หลุดแล้วพี่นั่งร้องไห้
เฮียถ้าถ้าหลุดตานี้กูกูไปตีปุกกี้เลยฉัด หลุดตานี้กูตีปุกกี้เลยเฮีย ไปล่าพวกไอ้ นากาซึก้าอะไรพวกนั้นดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ไม่มีผงนะ
ตายมา แข่งรัวๆ
เหลือปืนไว้คนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าตั้งไว้ยิงหลับยิงชา
ได้ครับ
เออผมจะเอากระสุนกี้ก่อน
อ่า
เพราะชายิงไปแล้วน่าจะไม่ติดแล้วแล้วหลับไม่ยิงยังได้อยู่
อย่าพูดสิใครเข้า
ผมจะเก็บพวกคุณระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปตีรอมันเสียเวลามันจะหมดแล้ว
ขาไม่ได้แล้วใช่ไหมหลับได้อยู่
ครับชาไม่ได้แล้วพี่จะหลับได้อยู่
เปิดมาแม่งพ่นไฟใส่เต็ม
แต่อย่าเพิ่งยิงครับยิงยิงก็มันเปิดไฟนะพี่
ยิงกำลังตกใจ
ถ้ามันเปิดไฟปุ๊บยิงหลับใส่เลยพี่
เปิดไฟมาถึงแล้ววะ
รู้สึกว่า ผงจะหมดแล้วนะ
ไอ้ซาฟิมันจะเปิดเปล่งแสงอะพี่
ที่มัน ที่มันไอ้เนี่ยนะยกล้อเหรอ
เอาล้มเฉยเลยเว้ย
นั่นแหละครับเงี้ยเงี้ย
คือเอา
หัวแรกไม่แตกเลยเรา
โอ้
เมื่อไหร่จะใช้อันตีอ่ะ
คนใช้ดาบ คนใช้ดาบ
แล้วมันเล็งผมแล้วผมจะตีหางไงวะเนี่ย
<laughs> นั่นสิ เต้ขัดคอเลยเต้
เนี่ยเหรอตอนเนี้ย
เอาเลยพี่
ยิงหลับยิงหลับ
ยิงหลับยิงหลับยิงหลับ
พี่เปาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะพี่เปา
ใช่ครับยิงยิงไปเลยพี่ให้มันยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเพลงดับแล้วมันจะดับเนี่ยหลับเลย
หลับแล้ว
เออ
หลับ
เออ
เอาอะไรเนี่ยเอาอกเหรอ
ดูด้วยใครยิง
เอาหางก็ได้ถ้าจะตัดหางก็เลย ทำ damage
ทำ damage ใส่หางเลยงั้น
ผมใส่พวกคุณหลับผมช้าเลยครับ มีปักมีอะไรใช้หมดเลย
หมดแล้วครับหมด
เฮ้ยหนูปักให้
ไม่ทันแล้วพี่
อุ้ยขาดไปเลยแต่ เรายิงหลับได้อีกว่าหรือไม่ได้ละ
ไม่ได้เลยครับ
เออดอกละสี่ร้อยเลยเหรอวะ
ตอนนี้ต้องยิงธรรมดาแล้วใช่ไหม
ครับ ยิงธรรมดาเลยครับยิงทำ damage เลยพี่
เอาช่วยเอตีหาง
ครับ
ใครใครก็ได้ครับเล็งเอาเอามันออกจากผมที ท่านคอเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเล็งที่แทนผม
เดี๋ยวผมทำแป๊บนึง
ขอละขอละ
มันเล็งผมผมตีหางไม่ได้
เฮ้ยห้านาที
เบรกเยอะ
เอาเอาผมหมด
มันเปลี่ยนยังยังไม่เปลี่ยนใช่ปะ
ยังครับที่ต้องโดดจากขั้นคอมันนะพี่มันจะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว ระวังตายนะครับ
เอ้ย
ช้านะช้านะ
ผมเอง จริงจริงต้องให้เต้นะเนี่ยเต้มาเปลี่ยนเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ใช้สี่แล้ว
ที่ขาที่ลงมา
เฮ้ยเหนื่อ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 ย
แตก
โอ้ยรอดรอดรอดโอ้โหมันเหนื่อยข้างหินพอดีเลย
เอาเขาตัด
เอา
เอตัดแล้วนะ
ตอนแรกครับเก้าเก้าเก้า
คอนี่คือต้องมีหินด้วยใช่ไหม
ครับแล้วก็พี่พี่ครับลิงมามาตรงสีสีเขียวหน่อยครับพี่
เนี่ยโดนแล้วหนึ่งพัน
รับรับเลยก็ได้รับเลยก็ได้
พันหนึ่งโดนไปแล้วโดนอีกพันหนึ่งนะ
ต้องใช้สองอันที่มันจะล้มก่อนนั้นเราลุมหางมัน
โอ้ยโชคดียิงติดหิน
รับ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 
ต้องล่อล่อมาตรงสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ พอมาสีเขียวก็เอาสลิงเกอร์เอาอะไรยิงก็ได้พี่
ระวัง
ไปหนึ่งครับ โอเคดักโดนแล้วพี่ลุมครับลุมลุม
รอบหน้าค่อยรอบหน้าค่อยอบก็ได้
ทัวร์พี่ทัวร์ลงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเหลือเหลือถัง
เปิดไฟเรียบร้อย
เต้เต้เต้เปลี่ยนมือหน่อยดิ
ได้ได้ได้
เฮ้ย
ที่มันเหมือนจะไม่โดน
ใครจะตายวะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้คนตีถังตีไอ้สัส
เพราะว่าบางครั้งมันมั่วปะ
มันเล็งใครอยู่เนี่ย
ล็อก ล็อก
อ้าวไม่ได้เล็งใครเลยนะ มาทางนี้มาทางนี้หนูมาทางนี้
เหี้ย
หนูมาทางนี้สิหนู
อันตีอันตี
ไม่รัด ขาดเฮ้ย
นี่นี่นี่
มันเล็งมันเล็งใครเนี่ย
ไม่ได้เล็งใครเลย
มั่ว
มั่วเลย มันวิ่งใหญ่เลยพี่ไม่สนุกใหญ่เลยอะ
โดนกูเนี่ยเต็มเลย เออ
เอา
มันวิ่งใหญ่เลยอะพี่ ไม่เป็นไร มันจะตัดไม่ได้ ไม่เลิกวิ่งเลย
ตัดไม่ ตัดไม่ขาด
ถ้าตัดหางได้มันไม่น่าไม่น่าแลกกันนะ
พี่เปาพี่เปาพี่เปาไปแลก
เปาไป
แลกหาง
เออแล่หาง
อุปสรรคมันเยอะจังวะไอ้สัส
จะตายตอนแรกไหมล่ะ ให้มันหนีก่อนไหม
ไม่ทันนะ
แล่เลยแล่เลยมันตาม
ยังไม่ได้แล่เด้อ
หางอยู่ไหนวะ
ตาม
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึง
เอาไว้เอาไว้ไปขาดแล้ว
เล็งผมอีกแล้วเหรอขยันเล็งจังวะ จะตียังไง
เฮ้ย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 มึงเป็นโรคอะไรเนี่ย
ตายเลยเหี้ย
เอาคอแท็กมา
เอาตาย
ลืมหลบว่ะลืมหลบว่ะ
อะไรคืออยู่หลังหินจะตายแล้วพี่ ผมต้องการผมต้องการคำตอบ ผมต้องการคำตอบนี่จริง
ไอ้เหี้ยอย่างละ
ๆเอาแตก
เอา
เอาใครแตก
โอ้
ไม่เป็นไรมันจะยี่สิบนาทีแล้วพี่
ปีกปีก ปีกหลัง
มามาตอนนั้นตีหางอย่างเดียว
ตีหางอย่างเดียวแล้วพี่ ผมต้องการคำตอบพี่ผมอยู่หลังหินแล้วผมแตก
โดนแขนว่ะแขนโผล่มาหน่อย
เอานิ้วก้อยออกมาลูกแตกเลยพี่
หินปลอมเปล่า
เอาแล้วนอกจากกำแพงยังมีหินปลอมอยู่ครับเนี่ย โลกใบนี้มันโหดร้ายกับผมเกินไปหรือเปล่า
โอ้เลยครับ
ให้เปิดแล้วนะครับ
อ้าวจูดาน
อ้าวตัวแล้ว
จูดานรันไปหาไปหาที่ระเบิดเลยจูดาน
ที่ระเบิดที่ระเบิดที่ระเบิด
เขียวอ่ะ
ควันควัน
เขียว
ไป
เขียวไหนวะนี่ก็วะหินกองนี้
ไม่เป็นสีเขียวไอ
มีไหมมีไหม
โอ้ยเต็มเต็ม stamina หมด แต่ทำหนู
ปาดปาด
แล้วโอเค
ปากมาปากเลย เกาะหน้าสอง
กินอะไรกันไปบ้างครับ
อ๋อยังตามดู
ไม่ได้กินไม่ได้กินนี่เนี่ยไม่ได้กินเซฟการ
เป้าอย่าเกาะ
ผมกินนะกินแค่ให้เลือดมันเต็มนะ
แค่นั้นก็พอ
จะติดนิสัยเกาะผู้อื่น ตายนะ ต่อให้จำเป็นเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกลับมาผิดไอ้เฮียเอ้ยบ้ากลับบ้านไอ้สัตว์
ติดนิสัยเกาะเออว่ะติดจริงๆว่ะ พี่จะทำยังไงดี
ติดเกาะแล้วพี่
เปล่าเปล่าเปล่า เฮ้ย
โดนมันแข็ง
ไอ้ถ้าพี่ติดเกาะผมจะบอกให้หาเรือ
เขาหาเขาไม่หาเรือพี่เดี๋ยวนี้ก็ทำแพง
ต้องเก็บหินเก็บไม้ก่อนนะ
ตีตีตี
เอาตัวรอดจากเกาะล้าง
ต้องเก็บหินเก็บไม้
เหลืออีกหนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที
เนี่ยก็ถ้าพี่ชอบคันคอมันมีบิ้วสำหรับสายคันคออยู่
เออใช่ใช่เห็นอยู่
ใช่
ยิงยิงทีละเกือบพันนะพี่
โอ้ขวาแล้ว
ซ้ายเหรอ
เออซ้ายซ้าย นาทีเดียวแล้ว
ตะกี้ที่ปอนเรียกอะกูด้าปีโป้ไอ้นี่ตกใจนึกว่ากูหลุด จริงๆใจเสียเลยแบบ
ไปเลยไปเลยหมดละหมดละแล่หาง
แล่หางแล้วแล่หางเลยไปเลยแล่หางกันเลย
แล่หางเลย
เออนี่เราไงต่อเหมือนเดิมหมด
ตัดหาง
ถ้าใครใช้ปืนก็ตีหัวตีตีตรงตีตรงไหนก็ได้ให้มันเด้งใส่หินนะ
นี่อย่าเด้งใส่หินไม่สัตว์
แต่แล้วนะของเราปีก
แตกแล้วเหลือเหลือ
อกใช่ไหม เหลือหกเหลือหก
ยิงหินใส่มันเลยครับ